เยี่ยม
ผู้ใดเฮ็ด
ลูกชายกับลูกสาว
วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าคำชะโนดนะคะเพิ่งมาถึงนะทุกคนแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราไปทำงานมาแล้วก็เลยมา ไหว้ปู่ศรีสุทโธเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ที่ทางเข้านะคะ จะมีเช็คบัตรคิว ค่ะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเป็นบัตรคิวนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน จริงเราก็เป็นคนที่อุดรนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้มาเพราะเราไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
มาจากไหนกันคะ ขออนุญาตชมเสื้อดำแป๊บนึงเดินมาหาหน่อยค่ะ
อุดร อุดรค่ะ
น้องเสื้อดำนะคะ
จุดรับบัตรคิว
เข้าทางนี้ครับ
นี่ค่ะ ถ้าเรามาถึงแล้วก็มารับบัตรคิวตรงทางเข้าได้เลยนะคะ ของเราสองหนึ่งแปด เต็งของเต็งอะไร โอ้สวยด้วย <laughs> สงสัยจะเป็นเศรษฐีนะคะ นี่ทาง เวลาเราออกเราก็จะเดินออกด้านนี้นะคะ ก็จะมีของขายด้านใน ก็ถอดรองเท้าด้านนอกเหมือนเดิม อันนี้เพิ่งจะมาเปลี่ยนช่วงที่เป็นโควิดนะคะ แต่ก่อนก็เดินเข้าด้านหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คนก็มาสักการะเยอะนะคะ เราก็ต้องเดินเข้าตาม ทางที่เขาให้เข้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันค่ะทุกคน เข้านะคะ เนี่ย ไปค่ะ ถอดรอง ถอดรองเท้าเข้าไปด้านในกันนะคะ
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลูกหลานเจ้าปู่ศรีเจ้าย่าคำชะโนด
พี่ พี่ชายนะคะพี่ชายของเราก็อยู่ด้านในนะคะ ทุกคน
ผู้ที่พามากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านในเมืองคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับและหากท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สมประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะและประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพาน
เดี๋ยวเราจะไป เอา เอ่อ ขัน เอาไปเอาพานก่อน พวงมาลัยกัน เอาพานเล็ก แล้วก็จะมีพานอยู่ด้านในนะคะหมากพลูก็จะอยู่ด้านนี้ เนี่ยก็จะมีหลายราคา
อันนี้ร้อยเก้าเก้าค่ะสองเก้าเก้าค่ะสามร้อยห้า
บายศรีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ชอบ
สิบสองร้อย
เชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านในเมืองคำชะโนด
อันไหนหยิบอันนั้นเลย
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
ร่วมกับวัดภูเขาคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้วครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับและท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้เสมือนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและยังประกอบองค์พิทักษ์วัดปู่สุโธคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆที่ผู้ใดที่ได้โอกาสได้เป็นบุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านอีกด้วยนะครับ
ของเราก็จะเป็น อันนี้นะคะทุกคน มีหลายราคานะคะ นี่เรามาใช้บริการด้านในนะคะก็เป็นของที่อยู่ในวัดอันนี้เป็นของวัดเลยใช่ไหมคะ เนี่ยทุกคน สิบหกเมษายนนี้
สำหรับเครื่องไหว้เครื่องสักการะบูชา
ทุกคนนี้จะเป็นทางเข้านะคะ
รวย
เดี๋ยวเราจะหย่อนบัตรกันนะคะ
มี
ก็เดินตามทางเข้าเลยนะคะ เดี๋ยว ขอพรท่านนะคะทุกคน เกศพญานาคนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะทุกคน
แต่สักหน่อยเดินเข้ามาข้างในก่อนนะครับข้างในก่อนก่อนที่จะทางลง
นี่นะทุกคนนี่เรากำลังจะเข้าไปสักการะนะคะ นี่ก็จะไหว้รวมกันเลยนะคะ ก็จะมีพ่อแก่นำ
อืม
ค่ะนำกล่าว เป็นพราหมณ์นะคะ
แล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงนั้นเลยก็ได้เนอะ
ก็อยู่ที่เราศรัทธา อ๋อวันนี้วันนี้ พ่อพราหมณ์ ปกติจะขึ้นไปด้านบนได้นะคะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้เลย สักการะ อันนี้จริงๆจะมีศาลต้นอ่าต้นอะไรนะเต็ง
ต้น
ต้นคำชะโนดเนาะ
ต้นชะโนดต้นตะโนด
ปกติเราก็จะเข้าไปนะแต่วันนี้คนเยอะ อยู่ข้างนอกเหมือนแบบอันนี้
เราก็จะผ่านแนะนำนะครับสำหรับจุดนี้ท่านจะขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอบารมีขอหน้าที่การงาน
คนจะเริ่มเยอะนะคะช่วงเทศกาล
ขอผลขอแก้ผล
วันนี้คนเยอะมากๆเลยทุกคน
เมื่อท่านนั่งได้จุดได้ที่ท่านใดมีบาสีหันหน้าเข้าหาตัวเองครับบาสี หันหน้าเข้าหาตัวเองค่ะความผู้รู้กับ
ปกติจะมีพราหมณ์เนาะวันนี้ไม่เห็นพราหมณ์
สำหรับพระพุทธรูปที่ถูกต้อง แต่ท่านใดต้องการที่จะร่วมทำบุญกับปู่องค์ย่า
นี่ นี่ทุกคนนะคะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน
ปัจจัยท่านเหน็บที่ผ่านบาสีหรือแม่ติดหมากบุรีพวงมาลัยของท่านไว้ก่อนที่ท่านจะขอพรจากปู่ย่าขอโชคขอลาภ
เด้งถ่ายให้หน่อย แป๊บนึงนะ
หรือก็หยุดพักเที่ยงนะครับท่านที่หยุดพักเที่ยงสามสิบนาที
นี่ทุกคน ก็จะวางเหรียญกัน ไม่มีขวดมา เรียกขวดน้ำมาเดี๋ยวเราจะออกกันแล้ว เราจะออกไปด้านนอกกันแล้วนะทุกคน
แต่ท่านใดต้องการร่วมทำบุญ ปัจจัยท่านเหน็บที่ผ่านบายสีหรือแนบติดหมากบุรี
วัดนี้มีพญานาคหลายหลาย
ก็เราไปจอดอยู่นี่ก็เราก็เอารถออกมานี่ไง
นี่รถผมจอดอยู่นี่
เออมันจอดนี่
อ่า
ไปไม่ใช่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่อะไรนะเนี่ยหนึ่งจุดห้ากิโลเนี่ย
ศาลศาลแก้เพื่อนน่ะ
ต้องถามกับเจ้าเราไม่รู้เราไม่เคยไป
ใช่หนูก็ไม่เคยไป
ที่ในคลิปเธออยู่ไหนอ่ะเออใน
หนูว่าตรงคลิปนี่แหละที่เขาไปทำมาใหม่อ่ะ
ที่เป็นแม่ย่าปทุมมากับอะไรเนี่ย
ใช่ศาลศาลเพื่อนเลยศาลแถวเพื่อนเลยอ่ะตรงนี้เป็นอันใหม่อันนี้เป็นวัดที่เขาทำขึ้นมา
อยู่ตรงไหนกด
อ๋ออันนี้คือว่าห่างเขาจากโลหกสิบหก อ๋อแสดงว่าในอุดร พรุ่งนี้ก็ไปไงพรุ่งนี้เราจะไปดงหนองตาลแล้วก็เลยไป อันนี้หลานสาวทุกคนน่ารักไหมล่ะตัวเล็ก ตัวเล็กอันนี้อันนี้พี่แต่ตัวใหญ่ไปยืนใกล้กันดิ
เกิดไปเลย
ไอ้นี่พี่กันนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> อันนี้ตัวเล็ก สิบเจ็ดปีแล้วนะสิบสิบหกใช่ไหมหรือสิบห้า สิบสี่สิบสี่ปีนะทุกคน นี่มีแต่หลานๆทั้งนั้นเลย ถั่วแล้วก็คั่วเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากนี่ก่อนส่วนน้ำก๋วยเตี๋ยวเราทำได้แล้วนะทุกคน วู้ เดี๋ยวก็จะอุ่นอีกรอบหนึ่งนะอันนี้วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะทุกคนอันนี้เราปรุงน้ำไว้แล้วเดี๋ยวเราจะอุ่นเพราะว่าเราตุ๋นไก่ไว้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตักไก่ขึ้น เดี๋ยวเราจะตักไก่ขึ้นนะ จะมีน่องมีหน้าอกหน้าอกเราก็จะเอามาฉีกนะคะแต่ว่ามันเปื่อยแล้วแหละเดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้วก็ให้เหลือแต่น้ำนะคะ นี่นะทุกคน มันเปื่อยแบบยุ่ยแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นก่อน นี่ทุกคน ไก่ที่เราตุ๋นไว้ทุกคน นี่ไก่ตุ๋น วู้เปื่อยแล้วก็จะเอาอันนี้นะเอาอันอันนี้เอา เราจะเอาอันนี้นะคะทุกคนไปฉีก ใช้ส้อมฉีกนะคะโอ้ย ใช้ส้อมฉีกนะคะทุกคนนี่ ก็จะเอาส่วนดินเราก็จะ ปอกเปียกก้อนนะคะนี่คือคนปอกเปียกนะคะหน้านะคะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> มีเส้นเล็กอย่างเดียวนะคะแล้วก็จะมีเส้นมาม่าเพิ่มเข้ามานะคะน้ำมัน พืชที่เจียวกระเทียมนะคะใส่ไว้เพราะว่าเราทำกินเองเราก็ต้องลวกทีเดียวเลยนะคะน้ำเดือดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเส้นลงรอบแรกครึ่งกิโล เราจะลวกแป๊บเดียวแล้วก็จะเอาขึ้นเลย นะคะทุกคน คลุกกับกระเทียม ก่อน นะทุกคนเราก็จะใส่ไก่ไปหนึ่งน่องนะคะ แล้วก็โครงไม่ต้องนะคะของปลา แล้วก็ ใส่ฉีกฝอย ใส่ฉีกฝอยไปนะคะทุกคน ไก่ฉีกฝอย ทำกินเองนะคะไม่ได้แบบใส่ที่คีบเพราะที่คีบไม่มี ใส่พริกไทย นี่นะคะ แล้วก็ ถอยไป เส้นนี้นะคะ กระเทียมเจียว ก็มาใส่น้ำเฮ้ย
แน่นขนาดนี้ขึ้น
นี่
เออหมาตัวนั้นมันปวดเหี่ยวยังลงไปเหี่ยวลงไปไหม
นี่ก็คือน้ำเลยนะทุกคน
ห้านี่เหี่ยว
ก็คือลูกชิ้น
เปล่าแลนลงไปว่าหัน
เอาไป ไปต้มไปก่อน นี่มาถ่ายนี้จะเอาลูกชิ้น
ตัวใหญ่
ใส่ลูกชิ้นไปสามลูกนี่ ลูกน่ากินไหม
เป่าแม่นอยู่ไปยุ่งสิ ไปเรียนไปในขั้วแน่
อ่ะเดี๋ยวปรุง
ว่าจะเห็นออกมาสวย
บ่ให้เห็นไม่เคย
คือว่าต้องปรุงเลยแม่หนึ่ง นี่พอละไปเดี๋ยวไปโอ้
จังสี่มันไปบ่รอด
มึงไปเปิดเบื้องห้องก่อน
ไปหาเหตุการณ์งานได้เงินมาจากนี่ก็ไปสมาเพิ่นเอา
พอละ ไป สวัสดีแม่แม่
สวัสดีค่ะ
เอิญเพิ่นมากิน
กินก็ไม่กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเด้ออร่อย เด็ดเยี่ยมเยี่ยม
ผู้ใดเฮ็ด
ลูกชายกับลูกสาว ลูกชายกับลูกสาวเฮ็ดว่ะ
บัว หนูบ่ได้เฮ็ดหยังหนูเตรียมของเสื้อ
ทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ
สูตรยายลงยายลงก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผสมก๋วยเตี๋ยวไก่
เออแต่ไม่มีมะละ มีแต่ถั่วงอก
เออ
ใช่เขาเนี่ยขายของชวนชวน
อืม
เขาก็ยังปิด บักกันผัวกันนอนตื่นสวยเขาก็ยังหนี
พี่เกดนะ โคตรแซ่บ
แล้วลูกไฟเขาเป็น
ถึงว่าซิม
อยู่ค่อย
ซิมเนี่ย